สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องAoommieChannel เหมือนเดิมนะคะจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็โหลดบ้าน Stardew มาทั้งหลังเลยแล้วรู้สึกว่ามันเล่นไม่สนุกอะมันต้องทำ challenge แล้วก็เลยสร้างบ้านใน Stardew เลยเนาะเดี๋ยวไปทัวร์บ้านกันก่อนดีกว่านะคะ ตั้งใจว่าจะให้บ้านหลังนี้เป็นกระท่อมหลังเล็กๆ นี่นะคะก็จะเป็น ห้องครัวแล้วก็โต๊ะทานอาหารเนาะส่วนนี้ก็คือ Hannah เมนเดสค่ะ เป็นหลานของคุณปู่เมนเดสที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ คุณลุงตุเย่ไปแล้วเนาะแต่เหลือที่ดินไว้ให้หลานหลานก็เลยแบบว่าฉันจะต้องมาทวงคืนทุกอย่าง เพราะว่าคุณปู่ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดู Hannah เลย Hannah ก็เลยต้องมาดูแลฟาร์มแห่งนี้นะคะ แต่ตอนนี้ Hannah มีอยู่แค่500 บาท เอ้ย500 เหรียญ ต่อไปเนี้ย Hannah จะต้องรวยขึ้นให้ได้ค่ะทุกคน เรามาเริ่มกันจาก การซื้อกระถางต้นไม้แต่จริงๆเคยได้ยินมาว่ามันไม่จำเป็นต้องปลูกในกระถางก็ได้นะ แต่ว่าโอเค อันนี้อันละเท่าไหร่ อันละ10 บาท โอ้สบายมากนะคะทุกคน เรามาทำฟาร์มกันดีกว่า เอาไว้ตรงนี้ละกัน เดี๋ยวค่อยทำรั้วในอนาคต 2 3 470 แล้ว แล้วก็อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรอะ Fresh cultivate and touch soil naturally outdoor grow oversize crops อันละ10 บาทเหมือนกัน โอเค โอเค หนึ่ง สอง สาม เอาไว้ปลูกกระหล่ำยักษ์เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเริ่มต้นของเรานะคะ เราอยากให้ฟาร์มดอกไม้ของเราอะอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าอยากให้มันเป็นสวนเล็กๆที่แบบว่าเป็นพื้นที่ของเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผึ้งไปอยู่หน้าบ้านมันจะต่อยคนอื่น โอเค แล้วก็เอาไว้อย่างงี้ เฮ้ย <gasps> Oh my god 150 บาทมันแพงไปไหมล่ะ ไม่ดี ไอ้บ้านผึ้งมัน165 บาททุกคน เราต้องทุบทิ้งก่อนนะคะ พับเก็บไปก่อนเนาะ พับเก็บก่อนไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ โอเค ปลูกผลไม้ ปลูก herb ปลูกทุกอย่างเลยแล้วกันนะ เฮ้ย แพงนะเนี่ยเมล็ดอะ flower อย่าพึ่งค่ะ ปลูกผลไม้แล้วก็ปลูกผัก ถ้าเกิดว่าใครมีวิธีเล่น The Sims ที่มันดีกว่านี้ก็แนะนำได้นะคะ แต่เราก็คือเล่น The Sims มาตั้งแต่ภาคแรกจนถึงตอนนี้ก็ยังเล่นมั่วเหมือนเดิม โอเค Hannah มาปลูกต้นไม้เร็ว อ๋อ มันเปิดให้เรียบร้อยละ โอเค มาปลูกกล้วยกันนะ นี่เป็นสวนกล้วย อันนี้ก็จะเป็นพาสลีย์นะคะ สตรอเบอรี่ เดี๋ยวก่อน 2 3 4 5 โอเค แล้วก็ oversize crop อันละ15 บาท ถ้าอันปลูกแตงโมดีกว่า ถ้าปลูกแตงโมอาจจะได้ของ ไปขายแบบ เบิ่มๆอ้าว โอ้ keep this seed in your inventory place a gardening patch and select pet oversize club โอเค โอเค เข้าใจละ โอเค watermelon นะ เฮ้ย ง่วงนอนแล้วเหรอ เดี๋ยวเรามาดูน้องปลูกกัน โอเค ปลูกไปเลยนะ ตอนนี้คือน้องก็หิวแล้วนะคะ เราให้น้องทำอาหารกินกันก่อน กิน breakfast เป็น egg toast นะคะ จะบอกว่าตอนนี้น้องไม่มี skill การทำอาหารเลย ก็คือจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนบ้านมานะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านมาหาเราเนี่ยก็ต้องเดินนานกันหน่อยหลังจากนั้นก็ให้น้องกิน fruit salad นะคะให้ egg toast ดีกว่า ก็ให้ Hannah ทานอาหารก่อนนะคะ แล้วเราค่อยให้น้องไปปลูกต้นไม้กันโอเคถึงเวลาละ ต้องไปใช้แรงงานกันหน่อย เราจะตั้งเป้าว่าเราจะรวยมีเงิน 100,000 บาทนะคะ ภายในไหนดี ก่อนที่ Hannah จะเป็นผู้ใหญ่ทันไหม25 25 วันเลยเหรอ นานเวอร์โอเคปลูกให้หมดเลยนะ Hannah นี่ค่ะ การปลูกต้นไม้นะคะ ซึ่ง Hannah เนี่ยก็มีอุปนิสัยที่ชอบอยู่ในพื้นที่สีเขียวอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบโอ้ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว ดูจากหน้าได้ ยิ้มตลอดเวลาเลยอะน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เราก็ให้น้องปลูกไปเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรกันละ เฮ้ยได้ยินเสียงวัวร้องด้วยอะแต่ว่ามันมาจากบ้านไหน โอ้โหโอ้โหอารมณ์ดีจัง คิดว่าน่าจะทั่วแล้วแหละ แต่เหลือเงิน 306 บาท อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แต่เราบอกแล้วว่าเราจะรวยด้วยการทำฟาร์มเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราขอไม่เก็บของขายแล้วกันนะคะ เราจะต้องรวยด้วยการทำฟาร์มเท่านั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าป้ายมาติดตรงนี้มันจะมีปลานะ อ๋อ มันต้องมีป้ายตกปลาก่อน ทุกคน แบบนี้ถือว่า เอ้า ไม่ได้อะ Sim can only fish here once this pond has been stocked with fish. Place a fishing allows side from build mode in this water and use it to add fish. อ๋อ ต้องใส่ปลาเหรอ อ๋อ ต้องเอาปลามาใส่ในนี้ ต้องไปตกปลาที่อื่น แล้วพอทำฟาร์มเสร็จแล้วก่อน แล้วก็เปลี่ยนช่อง เปลี่ยนช่อง ต้องฟัง classical ชีวิตก็คือดีอะเราแค่แบบมีบ้านเล็กๆ แค่นี้ก็พอแล้วแหละว่านะ คือไม่ต้องมีบ้านหลังใหญ่ก็ได้ คือบ้านมันน่ารักมาก อาจจะเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนเลยก็ได้ถ้าอยู่คนเดียว บ้านก็สะอาดนะคะ มีทุกอย่างเนาะ ดูดิ น่ารักมากอุ้ย <laughs> แต่ท่าเต้นนะไม่เข้ากับเพลงเลยอะ Hannah ดูเหมือนว่า จะมีช่วงเวลาที่ดีบน dance floor นะคะ คิดว่า Hannah เนี่ยควรจะชอบการเต้นหรือเปล่า ใช่ Hannah ชอบการเต้นค่ะ นี่เป็นพาสลีย์นะคะที่เราปลูก มันมีผักอะไรอยู่ในกระเป๋าอะไรอีกไหมเนี่ย องุ่นลืมไปเลยว่ามีองุ่น โอ้โห คิดจะรอดไหมเนี่ย อันนี้มาปลูกผักก่อนละกันสองแปลงนี้นะคะ ทุกคนคิดว่าจะมีกระต่ายมาแถวนี้ไหมเนี่ยเฮ้ยแถวบ้านเรามันมีอะไรที่มันดึงดูดตาบ้างไม่รู้ว่าภาคเสริมอันเนี้ยมันมีอะไรบ้างเนาะ เฮ้ย แต่ว่าในสตูดิโอมันมีสะพานแบบนี้เหมือนในเกมเลยอะจำได้เลยทางไปบ้านโจจ้า มีสะพานแบบนี้นะคะ เราน่าจะตกปลาตรงนี้ได้นะ แต่ไม่มีทราย แต่จะบอกว่าฟาร์มในฝันของเราอ่ะ เราวางแผนไว้ว่าเราอยากให้มีเป็นเอาเขาเลยอะ camping ใช่ เราอยากให้ฟาร์มเรามันเหมือน camping นะคะทุกคน มันจะมี item แบบนั้นด้วย แต่ว่าก็คือแผ่นหนึ่งวางได้ไม่เกิน4ต้นนะคะ เหมือนจะปลูกได้แค่นิดเดียว กินข้าวเย็นก่อน วันนี้ข้าวเย็นเราจะกินเป็น corn dog lactose free หรอ Burmese samosa soup ไม่เคยกินเลย เอานี้ละกัน
Fig. Shikafoose. Yikla.
อาหารเย็นก็จะเป็น Burmese samosa soup นะคะ ดูจาก skill การทำอาหารแล้วนี่ก็คือแบบ professional ตั้งแต่เกิดเลยอะเสน่ห์ปลายจวักนะคะ คือตอนหาแฟนเนี่ยไม่ต้องห่วง มีชีวิตอยู่ countryside แบบนี้ก็ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่นี่นา ตื่นเช้ามาก็ไปปลูกผัก ตกเย็นมาก็ทำอาหารเย็นกินแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ฝีมือเรานี่มันอร่อยใช่ไหมเลยเว้ย โอ้ my god โอ้ ทำไมพ่นไฟแบบนั้นล่ะ กินอาหารเย็นแบบนี้มันช่างเป็นชีวิตที่ดีที่สุดเลย เรานี่เป็นสาวโสดที่ น่ารัก โอ้โห เรานี่มันฮอตจริงๆเลยอะ <laughs> กินอิ่มแล้วก็ไปล้างจานด้วยนะ เราต้องล้างจานนะคะ เพราะว่าไม่มีใครที่จะมาดูแลเราเนาะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ฉันจะต้องเป็นเจ้าของฟาร์มที่รวยที่สุดในหมู่บ้านนี้นะคอยดู นอกจากจะรวยแล้วต้องรักโลกด้วยนะคะ นี่คือแผนที่ของเมืองนี้นี่เองนะคะ บ้านของเราเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เรามาดูต้นไม้ของเรากัน ก็ต้นนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยอะ หรือว่ามันเป็นไปตามฤดูกาล Fall ฉันจะเป็น autumn Fall เหรอ นี่มันสปริงนี่หว่า โอ้ยนานเลยก็จะถึง Fall แล้วต้นไม้เราก็จะตายไหมเนี่ย ลืมดูเลยค่ะทุกคนว่าต้นไม้อะมันก็ต้องปลูกตามฤดูกาลเนาะ ไอเราก็แบบปลูกไปเรื่อยเลยดิ พรุ่งนี้ต้องตื่นมาปลูกผักใหม่นะ อุ๊ย เซ็กซี่จังเลยอ่ะ โอเคเช้าแล้ว เช้านี้เราก็จะมากินนะคะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เข้าห้องน้ำก่อน เพราะทุกครั้งเวลาที่เราตื่นนอน เราต้องเข้าห้องน้ำ ล้างมือแล้วก็แปรงฟันนะคะ แล้วก็จะแบบออกไปดูข้างนอกนิดนึง ต้นไม้เราเป็นยังไงบ้างคุยกับมันสักหน่อยนะ แบบสบายดีหรือเปล่า เห็นใบเธอมันเหี่ยวๆแบบเนี้ย น้องเป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าทำไมใบมันสีเหี่ยวจังเลยอะสีเหี่ยว อันนี้เป็นพาสลีย์นะคะ เป็นแบบผักชีฝรั่ง Summer and Spring ก็ว่าทำไมต้นไม้มันถึงแบบสีสดเพื่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสปริงนั่นเองค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้าง
Ela.
เมื่อไหร่จะออก
Top Wheezy, huh?
ผลเนี่ย ปลูกมาได้2วันยังไม่เห็นสตรอเบอรี่เลยสักดอกนึงอะอะไรนะ
Baba, Bebeso.
อีก 2-3 วันเหรอ
Clevis
โอเค รอได้
<laughs> Nurbana Kabul. Zombies.
อะไรนะ ให้ดูแลรดน้ำเหรอ
Ifla. Bayam.
ฉันก็รดน้ำเธอทุกวันนี่
<laughs> Gabustic.
คอยดูเธอ
Uh-huh. Uh-huh.
เอ๊ะไปกินซีเรียลก่อนละกัน รู้สึกว่าหิว เริ่มหิวละ แต่ว่าซีเรียลไม่น่าจะอิ่มนะ แนะนำว่าให้ Hannah กินเป็น Scrambled Egg with Bacon นะคะ เพราะเราได้เมนูใหม่มาแล้ว จนตอนนี้ก็ยังไม่มีเงินนะคะทุกคน นี่ก็คือเมนู Scrambled Egg นะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง อุ๊ย ติดกระทะอ่ะ กระทะถูกๆเนี่ยมันแย่จริงๆเลย อยากให้รวยขึ้นมาเลยซื้อกระทะอันละพันมาใช้เลยคอยดู โอเค Scrambled Egg กับขนมปัง มาลองชิมกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า เอ๊ะอร่อยปะ Scrambled Egg ก็อร่อยดีนะเนี่ย กรุบกรอบเลย งำงำงำกลิ่นหอมเนยจังเลยเนี่ย เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงวัวเราจะผลิตเนยทานเองได้ไหมนะ เสียงเพลงมันอยู่ในใจจริงๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้าอยู่เลยนะทุกคน เฮ้ย สตรอเบอรี่ 6 อันขายได้ 54 บาทเหรอ ต้นเนี้ยก็ 54 เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่าขายต้นละ 54 เอ๊ะขายให้หมด บอกแล้วไงว่าเราจะมีเงินแสนภายในเดือนนี้ ก่อนที่ Hannah จะโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ <gasps> Oh my goodness ก็คือสตรอเบอรี่ทั้งหมดที่เราปลูกไปนะขายได้ 54 บาท Oh my god มันจะน้อยเกินไปปะแล้วต้นนี้ทำไมรดไม่ได้เราก็ต้องยาวตอนนี้รดน้ำไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาฆ่าแมลงก่อน โอ้นี่มันแมงหวี่นี่หว่า ขายสตรอเบอรี่แป๊บเดียวได้ 728 บาท จะรวยละทุกคน เราจะรวยละ อาชีพชาวสวนต้องเข้าใจว่าพืชผักแต่ละอย่างต้องการอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันดีกว่า สตรอเบอรี่เป็น 8 บาทเนาะ สตรอเบอรี่เนี่ยเป็นพืชขนาดเล็กดอกมีดอกสีขาวก่อนที่มันจะกลายเป็นผลสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ Craft with Snapdragon to get dragon fruit. Craft with Daisy to get bonsai buds แล้วก็ Craft with Bluebell Bluebells to get grapes นะคะ ซึ่งเราอะมี grape หรือยัง อันนี้ใช่เรามี grape แล้วแต่ว่าก่อนนะเรามี
Barista Bema.
grape แล้ว แต่ว่าเราอยากได้ dragon fruit เนาะเราปลูกผลไม้ไปแค่นิดเดียวเองเนาะเราต้องไปหา snap dragon ก่อนเรายังไม่มีมีกระเทียมด้วยเหรอโอเคโอ้โห100
Easy.
บาท ทุกคนทำไมแพงเบอร์นี้ล่ะ ไว้ก่อนละกัน Oh my god กระต่าย Oh my god Oh my god แกช่วยหยุดคุยกับต้นไม้ก่อนนะ หยุดทุกอย่างเดี๋ยวนี้เลยมาเล่นกับกระต่ายแล้วเอออยากเล่นกระต่ายทุกคนมาคุยกับกระต่ายเดี๋ยวนี้เลยนะ
BC.
ฉันอนุญาตให้เธอกินแครอทได้เลยนะ
Suna. <laughs> For no. Camus Zamonacero.
กระต่ายบอกว่าไงเนี่ย อันนี้คือดอกเดซี่กับ bluebell อยากกินดอก bluebell ไหม บางทีเธออาจจะชอบกินของหวานๆก็ได้นะ นี่ละกัน
Ah. Huh?
ชอบไหม <laughs> น่ารักอยากเลี้ยงกระต่ายทุกคน socialize เอ้ยอย่าไปไหน โอ้ไหนบอกว่าชอบเล่นกับสัตว์ไง ว้าว้าว้า
Abnor. Shusha Dwink. Swaby Taro. Open. Vappin. Lopi.
Oh my god Oh my god น้องเป็นกระต่ายสีขาวจริงๆมันควรจะมีพงกระต่ายแต่ว่า โอ้ช่างมันช่างมันเฮ้ย ตั้งชื่อได้ด้วย น้องมีชื่อว่า ไมตี้นะคะ ไมตี้ โอเค ไมตี้ ไมตี้ รู้สึกว่าตอนนี้ต้นไม้ของเรามันไม่สวยเลยอะนี่มันคือต้นพาสลีย์นี่ก็พาสลีย์แต่ทำไมมันคนละสีกันเลย ไม่อยากให้ฟาร์มมันออกมาเป็นสีสวยๆอะแต่แบบไม่ mushroom mushroom เดี๋ยวเราขอจัดให้มันเรียบร้อยก่อนนะ ไม่ไหวละ ปลูกแครอทนะคะ นี่คือต้นแครอทน้องจะเดินไปไหนอะอันนี้คือต้นสตรอเบอรี่นะ แต่สังเกตว่าตอนที่เกมอื่นเขาเล่นทำไมเขาปลูกดอกไม้ในกระถางแบบนี้โอ้โหแพงมาก150แต่มันก็อาจจะคุ้มก็ได้นะ เอาไว้ตรงนี้ละกัน <laughs> Hannah has befriend the rabbit ตอนนี้ Hannah ก็เป็นเพื่อนกับ Rabbit แล้วเนาะ แล้วก็สามารถซื้อบ้าน Rabbit ได้แล้วเนาะ อยู่ใน Build Mode Outdoor Activity ได้เลยนู่นเอมีเงินอยู่500กว่าบาท แต่มีต้องซื้อบ้าน Rabbit เนี่ยนะ ได้เลยดี เราจะเป็นเพื่อนกับสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนกับกระต่ายคือสิ่งสำคัญนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก ไม่ต้องห่วงเนาะเราจะเอาบ้านน้องกระต่ายนะคะ ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ โอ้โห 400 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อกระต่ายเราทนได้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน Love Day ใช่ไหม แต่คือจนป่านนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนบ้านมาเลยอะแปลกมาก ข้าวเย็นวันนี้ก็จะเป็นบาร์เอ็กซ์ตูนะคะ เป็น เมนูอะไรก็ไม่รู้อะ มีอะไรให้โบสถ์บ้างก็ยังไม่มี โชว์บิล ต่อ เอ๊ะพวกเราใช้น้ำไปเยอะมาก ทุกคนคะ อันนี้ขนาดเรามีบ้านหลังเล็กแล้วนะ ทำไมเราเสียค่าไฟเยอะจังเลยอะโอ้ยแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย เราจะรอดไหมนะไม่เราไม่อยากมีฝุ่นในบ้าน แต่ว่าค่ะ ทุกคน เราเครื่องดูดฝุ่นมันแพงมากเลยนะ แต่ว่าพอกระทืบไปแล้วน้องก็ไปละ
Gainza.
ขอดูหน่อยนะคะว่า มีอุปกรณ์อะไรให้เราทำ180 บาท ถูกๆ จัดไป เราก็ต้องมี laundry หรือเปล่า บ้านเรานะคะ จะมาปลูกผักเนี่ยมันก็ต้องสกปรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรมี มุมซักผ้าค่ะ อันนี้200 เอ๊ะก็ซักผ้าได้ แต่ว่า100แล้วซักผ้าข้างบ้านไปเลยไปเหลือเงินอยู่9 บาท มันไม่ยาก มันไม่ง่ายเลย แล้ว Love Day แบบนี้เราไปไหนได้บ้างอะรีบตื่นมาซักผ้าเลย แล้วก็ไปตากนะตั้งแต่เช้า ก็คืออีกหน่อยเราก็ต้อง มีเครื่องซักผ้าแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มางานประกวด ฟาร์มขนลามะนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เราได้ขนกระต่ายมาจากน้องกระต่ายที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านเนาะ แล้วก็เนี่ยเราก็มาเจอตัวซิมที่เราสร้างไว้อะ น้องชื่อมอลลี่นะ เป็นตัวซิมที่เราจะเอามาทำคอนเทนต์แบบว่าทำฟาร์มเนี่ยแหละ แต่ก็แบบเอ้ยเปลี่ยนใจสร้างตัวใหม่แล้วน้องก็มาโผล่ที่นี่นะแบบ น้องน่ารักอะ เราก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยฉันจะจีบน้องดีกว่า ไม่
Yalabim.
มีใครจะเหมาะสมไปกว่าเราแล้วล่ะ น่ารักจังเลยอ่ะเห็นทุกคนเราจะจีบมอลลี่นะคะ
Heldo de
นามสกุลเหมือนกันเลยเห็นปะ
Kibo Lava, Needless Weasel. Soul. Baruda Kampo.
อ๋อ คือเขามาดูของของเราแล้วนี่ก็คืออาจจะแบบ นี่ไง มันคือของที่เรา เอามาเขาก็เลยเอาของมาให้เรา
Bay Quimba. Tobana or Flip the Nep.
เหมือนป้าเขาจะเอาของมาให้เราเพื่อเป็นของตอบแทนเนาะ
Pardue. Vambo Yali.
ขนนี้นั้นนุ่มเหมือนขนกระต่ายเลยนะ ฉันขอให้คะแนนเป็นแยมละกัน ครั้งหน้าขอของที่มันดีกว่านี้นะ ได้เลยค่ะ ครั้งหน้าเนี่ย
Nas.
ขนจะไม่ใช่ขนกระต่ายอีกต่อไป แต่จะเป็นขนลามะ รับรองค่ะ
Rabor.
ไว้เจอกันใหม่นะมอลลี่ ฉันน่าจะสั่งในฝันแล้ว สวัสดีเจ้ากระต่าย วันนี้ฉันได้แยมสตรอเบอรี่มาด้วยนะ อยากได้หรือเปล่า เราต้องเอาของอะ ให้เป็นสิ่งตอบแทนกับเดซี่ เพราะว่าเดซี่อะเอา ขนแกะ เอ้ย ขน whitewood มาให้เรานะคะ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะคะว่า Hannah เนี่ยจะรวยได้ยังไงเนาะ เรานี่มันแบบพอมีเงินก็ซื้อ พอมีเงินก็ซื้อนะคะ เหมือนชีวิตจริงเลย เดี๋ยวเราจะต้องไปหา solution ใหม่ๆกัน และแล้วก็เข้าสู่ช่วง summer เยี่ยมไปเลย summer เนี่ยแหละต้นไม้ปลูกขึ้นเยอะแน่นอน กิน fruit salad นะคะ ว้าว ทุกคนนี่คือเสื้อผ้าช่วง summer ของเรานะคะ น่ารักมากอะ ก็กิน เขาบอกว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย เราควรจะกินสลัดผลไม้หรือของที่มันสดชื่นสดชื่นเนาะ มันจะทำให้เราเนี่ยคลายร้อนนะคะทุกคน แต่รู้สึกว่าอาหารหน้า skill การทำอาหารเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ น่ากิน
Uh-huh. <laughs> Yibs.
ว่าไงกระต่าย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ตอนนี้เดซี่ขอตัวไปวิ่งเล่นก่อนละ บ๊ายบายนะคะทุกคน